วันนี้อากาศก็เย็น สงสัยฝนคงจะตกที่อื่น อากาศทั้งเย็นทั้งหนาว <coughs> มาจากไหนกัน ในตลาด ได้พระพุทธรูปองค์ใหญ่ <coughs> ก็มาถวาย ยกเข้ามาชนกันเลยก็ได้ อยากถวายพระ ใจก็เป็นพระ <coughs> ใจเกิดเมื่อไหร่ก็หยุดเมื่อนั้น เข้ามาใกล้ๆ ถวายพระถวายไตรจีวร ถ้ายังเกิดอยู่ <coughs> ถ้ายังเกิดอยู่ก็คงจะได้เกิดเป็นพระบวชเป็นพระต่อไปละวันข้างหน้า เหมือนกับโยมผู้เฒ่าคนหนึ่ง นอนจะหมดลมหายใจอยู่ ระรวย มาเป็นเดือน 3-4 วันสุดท้าย ข้าวไม่ทานอะไรไม่ทาน ลูกหลานสะใภ้ลูกสะใภ้ก็เลยมานิมนต์หลวงพ่อให้ไปดู เพื่อที่จะดูใจเป็นครั้งสุดท้าย หลวงพ่อก็เลยไป พอหลวงพ่อไปเท่านั้นแหละหลวงพ่อไปจับดู เอาน้ำมันไปทาให้ เอาน้ำมันไปทาให้น้ำมันหอมไปทาให้ไปจับไปนวดดู หลังจากหลวงพ่อนวดน้ำมันเสร็จอะไรเสร็จ เยี่ยวออก เยี่ยวถ่ายออกเยี่ยวออก ลูกสะใภ้ก็เลยพาไปโรงพยาบาล <coughs> เพราะว่าจะปล่อยให้ไปแล้ว ก็เลยพาไปโรงพยาบาล พาไปโรงพยาบาลก็เลยฟื้น อยู่โรงพยาบาลเดือนกว่าอีกก็เลยฟื้น ขึ้นมาแล้วก็กลับมาเล่าให้ฟัง <coughs> ว่าขณะที่นอนป่วยจะ ไปแหล่มีไปแหล่อยู่นั่น ไปเจอเหตุการณ์เยอะมากมายว่างั้น ไปเจอเหตุการณ์ต่างๆพอแต่ก่อนท่านกินเหล้าเมายาวัดไม่เคยเข้าไม่เคยเข้ากินเหล้าเมายา เลี้ยงปลา เลี้ยงนก เลี้ยงสารพัดอย่างอยู่ในสวน หลวงพ่อไปก็หลวงพ่อก็เลยไปขอบิณฑบาตเพราะว่าหลวงพ่อขอบิณฑบาตนะพวกสัตว์อยู่ในสวนพวกอะไรอยู่ในสวนต่างๆปืนแล้วค่อยเอาไปส่งหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่างั้น ท่านก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า ให้จะหมดลมหายใจ กา ที่ท่านเลี้ยงก็มาหา บอกว่าให้ไปหายใจช่วยหน่อยว่างั้นก็วิ่งไปหายใจช่วยกา แต่หมดลมช่วงนั้นวิญญาณของเข้าในร่างของกา พอหายใจช่วยกาเสร็จแล้วก็ ปลาที่ท่านเลี้ยงก็มาหาบอกให้ไปหายใจช่วยหน่อยโยน ก็วิ่งไปหายใจช่วยปลา ช่วยปลาช่วยกาแล้วก็ <coughs> หลายอย่างอยู่ เห็นวิบากกรรมตรงนั้นทรมานทั้งที่รู้ๆแต่ก็พูดไม่ได้บอกว่างั้น พอพูดไม่ได้ เพราะว่าโดนบังคับให้ไปตรงนั้นหายใจช่วยปลาบ้างช่วยกาบ้างช่วย หลายอย่างหลวงพ่อจำไม่ได้เท่าไหร่ช่วงนั้น หลวงพ่อก็ไปขอบิณฑบาต พอหลังจากนั้นเสร็จท่านบอกว่ามีบุญอันหนึ่งที่เคยได้ทำบุญถวายผ้าไตร มาช่วยเอาไว้ช่วงที่หลวงพ่อไปนั่นแหละ เห็นผ้าไตร เห็นบุญอานิสงส์ถวายผ้าไตรทำบุญกฐิน ก็เลยได้ฟื้นขึ้นมา พอฟื้นขึ้นมาก็เลย ได้ไปโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลอยู่2 เดือนกว่า ก็เลยออกมา พอออกจากโรงพยาบาลเท่านั้นแหละ เหล้าก็ไม่กิน ไอ้ท่านมาปัดกวาดทำความสะอาดเอาสัตว์อยู่ในสวนมาให้หลวงพ่อหมดเลยหลวงพ่อเลี้ยงได้สักพักหลวงพ่อก็ปล่อยให้หมด <coughs> สมัยก่อนหลวงพ่อก็เลี้ยงนกกาเหว่าร่วม 8-9 ตัว เพราะว่าเห็นเขาขังเขาเลี้ยงเขาขังทรมานหลวงพ่อก็ไปขอซื้อมา แล้วทำกรงขังเลี้ยง ให้เอาอาหารให้ทาน พอเขาแข็งแรงหน่อยหลวงพ่อก็เปิดประตูกรงให้เขาค่อยไปเอา ถ้าตัวไหนยังไปไม่ได้ก็ย้อนกลับมากินอาหาร เขาก็บินมาเกาะอยู่ที่หน้ากุฏิหลวงพ่อนั่นแหละ เวลาหลวงพ่อออกจากกุฏิ เขาก็บินลงมาเกาะจีวรเต็มไปหมด ปล่อยไปหลายตัวเขาถูกกักขังมานาน บางคนก็มาอคติหลวงพ่อเอ๊ะพระอะไรเอานกมาขังมาเลี้ยงอย่างนั้นอย่างนี้ เขาไม่รู้ว่าหลวงพ่อไปเอามาเลี้ยงแล้วก็เอามาปล่อยเลี้ยงแล้วก็ให้เขาเลี้ยงให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้แล้วค่อยปล่อยไป ผู้เฒ่าคนนั้นก็หลังจากออกจากโรงพยาบาลมาก็เดินจงกรมสร้างสติเดินจงกรมรีบทำบุญสารพัดอย่าง เห็น เพราะว่าไปเห็นยมทูตเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัว ก็เลยรีบทำบุญใหญ่ ก่อนที่ ยังเหลือเวลาอยู่แค่อีก ออกจากโรงพยาบาลมายืดอายุได้อีก2 ปี ถึงตาย อายุ70 กว่า เจ้าคนแถวสามเหลี่ยมไม่แหละใกล้ๆหลายคนที่ไปเจอไปเห็น บางคนเอามาเผาช่วงที่หลวงพ่ออยู่องค์เดียว เอามาเผาอยู่ในป่า ตื่นเช้าขึ้นมาตีสี่ตีห้า สมัยก่อนก็เป็นทางเล็กๆมีป่ารกป่าน้ำไม่ค่อยจะ เจริญเท่าไหร่เดินเข้าไปที่เมรุ ได้ยินเสียงไอคงคงคง เสียงคนไอ หลวงพ่อก็ เดินลงไปดู มีหนูตัวเบิ่มเลยอยู่บนตอไม้ ผู้ชายคนนั้นก็ตั้งแต่ เป็นชีวิตอยู่เขาก็เป็น วัณโรคไอคงคงคงเขาชอบยิงหนูไปยิงหนูไปล่าหนู อยู่ตลอด สงสัยวิญญาณคงจะเข้าร่างหนู ไออยู่บนตอไม้ตัวเบิ่มเลยตีสี่ตีห้าเนี่ยหลวงพ่อลงไป ก็เลยขนาดหลวงพ่อลงไปลูบเขาก็ยังไออยู่งั้นนะ ไปจับหางไปลูบ เพราะว่าให้รีบไปซะถ้าคนมาเจอแล้วก็จะไปฆ่าอีกเขาบอก ก็เลยมองเห็นว่าวิญญาณเข้าในร่างสัตว์แล้ว เขาเข้าไปสิงในร่างสัตว์เพราะว่าตั้งแต่ก่อนเขาไปล่าตั้งแต่หนูยิงแต่หนู หนูนาหนูพุกหนูอะไรต่างๆนี่แหละ คนบ้านสำราญนี่แหละไม่ใช่คนที่ไหนหลง แต่ก่อน ตั้งหลายปี30กว่าปี20กว่าปี ตั้งแต่หลวงพ่อเข้ามาปีหรือ2 ปีแรกอยู่ในป่า เห็นวิญญาณตรงนี้ บางทีก็เห็นวิญญาณของพวกแม่ขาวด้วย วิญญาณของพวกแม่ขาวลอยไปลอยมา อยู่แถวแถวฝั่งตะวันตก หลวงพ่อไป รับนิมนต์ในบ้านออกมาองค์เดียว ก็เห็นแม่ขาวมานั่งกราบไหว้พระอยู่ตรงนี้เลย พอหลวงพ่อเลี้ยวเข้ามาแค่นั้นแหละแล้วเห็นแม่ขาวมาไหว้พระแล้วก็เดินออกไปงั้นหลวงพ่อก็ตามไป ว่าเอ๊ะแม่ขาวมาจากไหน แม่ขาวมาจากไหน ตามไปก็ไม่เห็นนะไม่เห็นมีแต่มองเห็นอยู่ เห็นเป็นรูปร่างคนมากราบมาไหว้ วิญญาณของแม่ขาวเดี๋ยวทุกวันนี้ยังมีคอยดูแลวัดอยู่คอยดูแลวัดอยู่ กับมีผู้เฒ่าคนจีนอยู่ที่ฝั่งทางกลางป่าฝั่งทางโน้น ช่วงตีสี่ตีห้าหลวงพ่อก็เดินเล่นอยู่ในป่าช้า ยินเสียงไอคมไอเหมือนกับคนจีนไอนี่แหละคนผู้เฒ่าผู้แก่ อยู่ใต้ต้นไม้ ดึกๆเฮ้ใครมาไออยู่ที่ตรงนี้ หลวงพ่อก็เดินไปดูก็ไม่เห็นมี ก็มาดูแลท่านชอบมาช่วยชี้แนะให้ใครติดขัดอะไรท่านก็มาช่วยชี้แนะแนวทางให้ มาหา เห็นเยอะเห็นเยอะวิญญาณเยอะ สมัยก่อน แล้วก็วิญญาณของเด็กนี่มากมายมากมายวิญญาณของเด็กนี่มากมาย มาเล่นด้วย มาดึงแขนดึงขาจับหลวงพ่อโยนขึ้นเล่นกันสนุกสนานช่วงใหม่ๆตอนนี้เขากลายเป็นเทพหมดแล้วกลายเป็นเทวดาหมดแล้ว มาช่วยเหลือหลวงพ่อหมดแล้ววิญญาณอยู่ในนี้ หลวงพ่อพาสร้างบุญสร้างกุศล กลายเป็นเทวดาไปหมด ตั้งแต่ก่อนสมัยก่อนไม่ค่อยจะได้ทำบุญกันนานๆปีหนึ่งได้ทำบุญกฐินทีหนึ่ง คนก็ไม่ค่อยจะได้ใส่บาตรกันเท่าไหร่ มาใส่บาตรดีก็ช่วงอะไรตายช่วงไอ้พันโทหรือพันตรีอะไร ที่ตายแล้วก็เอามาเล่าเรื่องตายให้ฟัง ไปแล้วก็ไม่ได้ดื่มน้ำไม่ค่อยได้ทานข้าว พันติสนอพันติสนอ เอามาเล่าคนก็เริ่มใส่บาตรดีกันตรงนั้นแหละใส่บาตรแล้วก็ใส่น้ำว่าไม่ได้ดื่มน้ำ อดอยากลำบาก พอหลวงพ่อไปบิณฑบาตเท่านั้นนะท่านน้ำเต็มบาตรเลย <laughs> หนักก็หนัก ก็เริ่มใส่บาตรกลัวไม่ได้ดื่มน้ำคนเริ่มทำบุญมาเรื่อยๆตั้งแต่ก่อนนี่ทำบุญบางทีนานๆเป็นเดือน มีเวลาว่างเป็นเดือนเป็นอาทิตย์แต่ชอบใส่บาตรอยู่ แต่ไม่ค่อยจะ เหมือนทุกวันนี้เท่าไหร่ทุกวันนี้มีโอกาสได้รีบทำบุญให้ทานกัน แล้วก็ปัญญาเขาเริ่มเดินกันรู้จักการเจริญสติการเจริญภาวนารู้จักแสวงหาไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนในนานๆได้จัดบุญทีทำบุญที ทำบุญให้คนตาย ทุกวันนี้ทำทุกวันแผ่เมตตาให้ทุกวัน จากป่าช้า วิญญาณก็เยอะ ทั้งวิญญาณสารพัดวิญญาณที่เข้ามาหาหลวงพ่อสมัยวันแรกๆมีทั้งวิญญาณผู้ร้ายก็มีมาขับไล่หลวงพ่อก็มีหลวงพ่อก็ไม่สู้หลงแผ่เมตตาให้ จน วิญญาณทุกวิญญาณนี้ได้รับอานิสงส์บุญกุศล กลายเป็นวิญญาณชั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆกลายเป็นเทวดาก็คอยช่วยเหลือหลวงพ่อหลวงพ่อ ต้องการอะไรเพียงแค่นึกแค่ปรับ เขาก็จัดการหามาให้ สิ่งที่ไม่เป็นไปได้ก็เป็นไปได้พอสู้อะไรก็สู้แรงบุญไม่ได้สักอย่าง สู้แรงบุญแรงกุศลแรงพรหมวิหารความเมตตาไม่ได้สักอย่าง นี่แหละอำนาจแห่งบุญไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ตกไม่อับ มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ ทำไปเถอะอย่าพากันเกียจคร้านอย่าพากัน ปล่อยเวลาทิ้งบุญภายในชำระใจของเราให้สะอาดบุญภายนอกเราก็สงเคราะห์กันในทางสมมุติ เท่าที่เราจะทำได้ ก็อย่าเกิดอานิสงส์มากมาย ไม่ใช่ว่าเวลาตายแล้วถึงให้เขาหามเข้ามาวัดเราต้องพยายามเข้ามาศึกษาก่อน มาทำความเข้าใจก่อน เห็นวิญญาณเห็นอะไรเยอะมากมายบางทีก็มาคุยกับหลวงพ่อก็มี เขามาคุยโดยตรงนะ ทั้งที่หลวงพ่อก็ยังยืนอยู่นะเดินอยู่นี่แหละเขามาคุย เขามาหาอยากให้หลวงพ่อช่วยทำโน้นบ้างช่วยทำนี้บ้าง เห็นแล้วก็ได้ทำไปให้หลายเยอะหลายที่หลายจุด ตั้งใจรับพรกัน ก็ให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติรู้จักสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน นั่งตามสบายวางกายให้สบาย หยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ ถึงเราหยุดไม่ได้เราละไม่ได้เราก็พยายามกระตุ้นความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจให้ชัดเจนรู้ลักษณะของการเจริญสติ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมารู้กาย รู้กายแล้วก็รู้ให้ต่อเนื่องก็เรียกว่าสัมปชัญญะ ลึกลงไปก็รู้ลักษณะของใจรู้การก่อตัวของใจใจของเราทำไมถึงเกิด ทำไมถึงหลงหลงในขันธ์ห้า ในขันธ์ห้ามีเรื่องอะไรบ้างในร่างกายของเราอะไรคือส่วนรูปอะไรคือส่วนนาม ถ้าความรู้ตัวของเราต่อเนื่อง เราก็จะเห็นแจงออกไปเป็นชิ้นเป็นส่วนเป็นอัน เราก็จะเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ว่าการเกิดของจิตเพียงแค่การเกิดนั้นเขาก็หลงแล้ว ถ้าไม่หลงเขาก็ไม่เกิด เพียงแค่หลงเกิดยังไม่พอก็ไปหลงเอาอาการของขันธ์ห้าความคิดที่เราไม่ตั้งใจคิดอีก เขาผุดขึ้นมาตัวใจของเราเคลื่อนเข้าไปรวมอย่างเร็วไวมากทีเดียว ถ้าเราไม่รู้จักสร้างตบะสร้างบารมี รู้จักควบคุมรู้จักแก้ไขก็ยากที่จะเข้าถึงตรงนั้น เพียงแค่ความรู้ตัวพวกเราก็ ไม่ทำกันให้ต่อเนื่อง ให้ได้เสียก่อน ทั้งที่ใจก็เป็นบุญนั่นแหละใจอยากจะทำบุญใจอยากจะได้บุญ ไปที่ไหนก็ใจเป็นบุญคำว่าบุญนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ในหลักธรรมแล้ว ถ้าไม่หลงเข้าไปยึด ก็จะไม่ทุกข์ท่านให้ทำบุญแต่ไม่ให้ยึดติดในบุญละอกุศลให้เจริญกุศล แต่ต้องแจงออกให้ทำด้วยสติทำด้วยปัญญาทำด้วยเหตุด้วยผลเพื่อให้เกิดประโยชน์ เพราะว่าธรรมะของพระพุทธองค์เป็นธรรมะที่มีเหตุมีผล เหตุจากภายใน ซึ่งเป็นส่วนนามธรรมก็มีเขาเกิดเกิดดับดับอยู่อย่างนั้นมาไม่รู้กี่ภพกี่กัปแล้วตรงนั้น ทีนี้เหตุจากภายนอกทางด้านรูปธรรมทางด้านกายเนื้อของเราอีก ถ้าเขาเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ ถูกหล่อหลอมเลี้ยงดูมาด้วยอาหารด้วยคำข้าว ต่างๆจนเจริญเติบโตมามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีความเสื่อมอยู่ตลอดเวลาเสื่อมจากเด็กเป็นเด็กโตขึ้นมาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีการพัฒนาได้รับการศึกษาได้รับการเรียน นี่แหละคือเหตุทางสมมุติทางด้านรูปธรรมถึงวาระเวลาแล้วเขาก็แก่ชราคำคล้าเสื่อมเข้าไปหามันเสื่อมตั้งแต่วันเกิดเพราะว่าความไม่เที่ยง จนใจนั้นก็เกิดอยู่ถ้ากายเนื้อแตกดับเขาก็แสวงหาที่เกิดใหม่ ไปเรื่อยๆ แต่ถ้ากายเนื้อแตกดับแล้วเขาแสวงหาที่เกิดใหม่แต่เขาจะไปด้วยแรงของกรรม วิบากกรรมแรงของบุญ ถ้าเราไม่รู้จักแจงรู้จักแยกแยะให้ใจของเราอยู่เหนือกรรมเหนือบุญเหนือบาป เหนือความ เหนือสมมุติ ทำใจของเราไม่ให้เกิดถึงเราดับความเกิดไม่ได้ท่านก็พยายามให้น้อมอยู่ในกองบุญกองกุศลถึงไปเกิดก็ไปเกิดในส่วนที่ดีๆไม่ได้รับทุกขเวทนามากมาย เราก็ต้องพยายามหัดวิเคราะห์หัดสังเกตหัดทำความเข้าใจอยู่ตลอดเวลา จนกว่าจะหมดลมหายใจนั่นแหละจนเป็นเองบุญภายนอกเราก็ทำสมมุติภายนอกเราก็ทำเพื่อยังสมมุติอัตภาพร่างกายของเราให้อยู่ดีมีความสุข เราอนุเคราะห์กันได้ในทางสมมุติแต่ทางด้านจิตใจเราก็พยายามเจริญสติเข้าไปหาเหตุหาผลให้รู้ให้ชัดเจนความว่างความว่างนั้นมีใจอยู่ใจนี้ก็ยัง วางกลับคืนสู่ธรรมชาติอีก ไม่ให้ไปหลงไม่ให้ไปยึดอีก ให้กลับคืนสู่ธรรมชาติคือความสะอาดความบริสุทธิ์ความไม่เกิด แล้วก็วางใจ รอให้ธาตุขันธ์แตกดับก็เข้าสู่ ความสุขความสบายซึ่งเรียกว่านิพพาน คือการเกิดไม่มี นิพพานเที่ยง ใจคนเราไม่เที่ยง ถ้าใจเที่ยงใจไม่มีกิเลสใจไม่เกิดใจนิ่งใจสงบท่านถึงเรียกว่าใจเที่ยง จิตเที่ยงนิพพานเที่ยงจิตไม่เที่ยง จิตเกิดอยู่ตลอดจิตหลงอยู่ตลอดก็เลยได้นิพพานไม่เที่ยง แต่นิพพานที่แท้จริงนั้นเที่ยง <coughs> เรามาพยายามทำความเข้าใจให้ละเอียดขณะที่เรายังมีกำลังมีลมหายใจอยู่ คนเราทั่วไปเพียงแค่การเจริญสติให้ต่อเนื่อง ก็ยังยากแต่การทำบุญให้ทานนี้มีกันเต็มเปี่ยม การสังเกตการแยกการคลายการตามดูหาเหตุหาผลชี้ชัดลงไปให้ใจรู้เห็นตามความเป็นจริงทุกอย่างแล้วก็มาละกิเลสที่ใจมาดับความเกิดที่ใจให้หมดจด แล้วก็บริหารสมมุติให้ดี เพราะเรายังอาศัยกายเนื้ออยู่ยังอาศัยโลกธรรมยังอาศัยสมมุติอยู่ ทำอย่างไรเราถึงจะดำเนินตรงนี้ให้เป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็ให้มีความสุข รู้จักพัฒนาทั้งภายนอกภายใน รู้จักอาศัยด้วยสติด้วยปัญญาด้วยเหตุด้วยผลเพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแต่มีเหตุมีผลหมดเว้นเสียแต่ว่าเราจะเข้าถึงเหตุถึงผลได้ตลอดทุกเรื่องหรือไม่เท่านั้นเอง อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างกระท่อนกระแท่นก็ต้องพยายามยิ่งไม่เข้าใจเท่าไหร่เรายิ่งเพิ่มทำความเพียรช่วงใหม่ๆเขาจะต่อต้านกันมากเลยทีเดียวกำลังฝ่ายไหนจะมาก ถ้ากำลังฝ่ายกุศลฝ่ายสติปัญญาของเรามีมากฝ่ายบารมีของเรามีมากเขาก็จะต่อต้านในสักพักหนึ่งแล้วเขาจะคลายต่อต้านให้ถึงที่สิ้นสุดนั่นแหละ เขาถึงจะยอมคลาย ใจก็จะคลาย ถ้าการตามดูความคิดดูอารมณ์ดูขันธ์ห้า เขาก็จะคลายออกเขาก็จะเหือดแห้งไปเรื่อยๆทำความเข้าใจแล้วก็ค่อยละไปมันก็จะค่อยเหือดแห้งไปเรื่อยๆเหือดแห้งไปเรื่อยๆรู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วยหมดความสงสัยหมดความลังเลด้วยนั่นแหละ เราก็จะเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องธรรมชาติธรรมชาติของใจที่ไม่เกิดธรรมชาติของใจที่ปราศจากกิเลส เพราะว่าคนเราเนี่ยหลงมาถึงเกิดความเกิดก็หลงเข้าไปหลงไปยึดไปติดสิ่งต่างๆท่านค่อยชี้แนะ แนวทางให้คลายให้บอกให้ดำเนินตามกิเลสอยู่ในระดับไหนขั้นไหนกิเลสหยาบกิเลสละเอียด ความเสียสละความอดทนพรหมวิหารความอ่อนน้อมถ่อมตน ต้องพยายามทำให้มีให้เกิดใจของเราแข็งกระด้างเราก็พยายามละความแข็งกระด้างละทิฏฐิละมานะ ให้ใจของเรามีความอ่อนโยน ใจของเรายังเกิดความยินดียินร้ายในสิ่งในต่างๆอยู่เราพยายามละพยายามดับทุกเรื่องเลยนะในชีวิตของเราไม่ใช่ว่าเรื่องเดียวเรื่องใดเรื่องหนึ่งทุกเรื่อง กิเลสเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราก็ดับใจของเราเกิดเมื่อไหร่เราก็รู้จักดับ คลายออกให้มันหมดดับความเกิดให้มันหมดถึงจะรู้ฐานที่พักของใจคือตรงหทัยตรงใจของเรานั่นแหละ มันเริ่มเกิดเมื่อไหร่เราก็ดับมันเมื่อนั้น วิเคราะห์พิจารณากิเลสเกิดขึ้นที่กายหรือเกิดขึ้นที่ใจ กายกิเลสเกิดขึ้นที่กายใจปรุงแต่งร่วมหรือไม่ เราจะแก้ไขอย่างไรกิเลสเกิดขึ้นที่ใจ บางทีขันธ์ห้าก็มาปรุงแต่งใจทำไมท่านถึงบอกว่าเป็นขันธ์เป็นกอง มีกองห้ากองมีกองห้า กองไหนกองไหนบ้างท่านถึงบอกให้รอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในดวงวิญญาณในกายเนื้อของเรา ทุกคนถ้าพูดถึงเรื่องวิญญาณก็ไปโน่นไปหมอเป็นผีโน่น เป็นผีภายนอกนะผีภายในตัวนี้นะมันหลอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ใจก็หลอกตัวเรา สติปัญญามันยังหลอกเข้าข้างตัวเองอีกหลายสิ่งหลายอย่างสลับทับซ้อนกัน เราก็พยายามค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปได้เท่าไหร่ก็พยายามทำกันนะอย่าไปปล่อยเวลาทิ้ง ส่วน พระเราวันนี้ก็รวมพลังกันเทปูนกันเมื่อวานนี้ก็เทได้3 วัน 4 วันแล้ว3 วัน 4 วันก็เหลืออีกประมาณสัก 3-4 วันคงจะเสร็จ งานหนักๆผ่านไปงานอะไรก็จะดีขึ้นต่อไปในวันข้างหน้าก็จะได้มีสวนที่สวยงามน่าอยู่น่าอาศัยวันพรุ่งนี้เขาก็จะเอาบ้านมาส่งอีก3 หลัง ทำที่วางบ้านวางอะไรมีที่นั่งที่พักที่อาศัยรอต้นไม้ให้ใหญ่ให้ปกคลุมใครเข้ามาแล้วก็จะมีตั้งแต่ความร่มรื่นร่มเย็นได้เหมือนกับได้มาบ้านของตัวเราเองมีความสุขเรามีโอกาสได้ทำช่วยกัน จากไม่มีเราทำให้มีจากไม่น่าอยู่เราทำให้น่าอยู่ค่อยพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆให้เป็นแหล่งบุญใหญ่เดี๋ยวนี้ก็เป็นแหล่งบุญใหญ่แล้วแหละ ใครไปใครมาก็มีความสุขคนที่อยู่ด้วยกันก็ช่วยกันเป็นทรัพย์สมบัติของแผ่นดินเป็นสมบัติของทุกคนเรามีโอกาสมากได้ช่วยกัน สร้างอานิสงส์ฝากเอาไว้ในแผ่นดินฝากเอาไว้ในใจของเราไม่เสียหลาย เราอย่าไปเกียจคร้านพยายามละความเกียจคร้านสร้างความขยันหมั่นเพียรให้มีให้เกิดขึ้น ได้ทั้งทรัพย์ภายในได้ทั้งทรัพย์ภายนอกอนุเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปจนถึงจุดหมายปลายทางกันนั่นแหละเอาละวันนี้เขาเจริญธรรมเองตัวนี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างฐานโตะทำความเข้าใจกันเอานะ